ก็อย่างที่บอกท่านผู้ชมไปนะฮะว่าตอนนี้อุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยจะมีเยอะมากนะฮะในช่วงเทศกาลปีใหม่เพราะว่ามันเข้าช่วงของเจ็ดวันระวังอันตรายด้วยนะฮะอย่างที่จะเล่าต่อไปนี้ที่ลำปางครับคุณผู้ชมฮะครูสาวสอนภาษาอังกฤษฮะปรากฏว่าเธอขับรถแหกโค้งตกคลองเสียชีวิตสาเหตุนี้ก็คาดว่าน่าจากการที่เธอนั้นไม่ชำนาญทางครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะนี่คือสภาพรถเก๋งนะฮะที่พลิกคว่ำล้อชี้ฟ้าเลยแล้วหลังคาเนี่ยจมลงไปในน้ำลึกประมาณห้าสิบเซนติเมตรครับภายในที่นั่งคนขับพบศพนะครับเป็นผู้หญิงครับอายุประมาณสี่สิบปีทราบว่าภายหลังเธอเป็นคุณครูสอนวิชาภาษาอังกฤษที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดลำปางนะครับเจ้าที่ก็ช่วยกันนำร่างออกมาจากซากรถ หลังเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งพุ่งตกคลองชลประทานครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านแม่ติวอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางสอบถามเพื่อนของครูสาวรายนี้เล่าว่าหลังเลิกงานเนี่ย ผู้ตายเนี่ยขับรถมาตามถนนในหมู่บ้านครับพอมาถึงช่วงทางโค้งของถนนหมู่บ้านเนี่ยเกิดเสียหลักครับรถพุ่งตกคลองชลประทานจนกระทั่งเสียชีวิตคารถที่เกิดเหตุ แล้วก็ในช่วงที่เจ้าหน้าที่ครับคุณผู้ชมฮะมีการที่จะต้องกู้รถแล้วก็มีการนำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาปรากฏว่าพ่อแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับก็เดินทางมาที่เกิดเหตุพอเห็นสภาพของลูกสาวนี่ก็ร้องไห้ออกมาแทบจะขาดใจเลยซึ่งเพื่อนคนสนิทบอกว่าผู้ตายนั้นเป็นคนนิสัยดีมากนะครับสาเหตุเนี่ยก็คาดว่าน่าจะไม่ชำนาญทางครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะมีการนำศพคุณครูรายนี้ส่งชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับก่อนจะสอบปากคำพยานแวดล้อมเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับแล้วก็เน้นย้ำจริงๆอุบัติเหตุจะมีเยอะมากนะฮะเดี๋ยวช่วงข่าวต่างๆเราจะมีเล่าเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนแล้วก็อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นคือตอนนี้มันเยอะมากจริงๆฮะใกล้ปีใหม่แบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ